เอาหนังลงใส่แล้วบาดนี้
หนังใส่เลย
ป๊าด หนังมาหลายแท้
เน้นหนังเลยพี่น้องเด้อ
ผักขา แม่น
นี่ใส่ผักชีลงไปแล้วก็ผัก
นางตู
นางตูลงไป
โอ้ย พี่ พี่
โอ้ พู้นน่ะ หนังล้วนเลย โอ้ย พี่น้อง โอ้ บ่เป็นถ้วยหนึ่งตัวนี้ บักหลายหนึ่ง โอ้โห อ๋อ หยังน้อเนาะ
ส้มอันผักขี้เหล็กนี่นะ
ผักขี้เหล็ก โอ้ ไปไหนมาไสอีก ยายหลอน
โอ้ย เก็บไว้นำหมู่นี่แล้ว ข้างฮั้วข้างฮาวหมู่นี่เว้ย
โอ้ มีแต่ยอดงามๆ ตัวนี้ พู้นน่ะ เบิ่งพี่น้อง ไปหามาไสอีกพู้นน่ะ
สิต้มอ่อมกินเที่ยงๆ
โอ้ สด พู้นน่ะ มีแต่ยอดงามๆ เด้ เบิ่ง เบิ่งไกลๆ เด้อ พู้นน่ะ โอ้ย ยายก็ได้ ไปหามาไสเจ้า
หามาแต่ข้างฮั้วแหละ สิต้มสดฮ้อนๆ กินนะ ตอนเที่ยง
ต้มใส่หยังเฮา ต้มใส่หยัง
โอ้ย ต้มใส่ในหม้อนี่แหละ
คือเว้ากวนให้ยายดีวะ อ่อนๆ มันบ่
อ่อมก็อ่อมใส่หนัง หาหนังใหม่เด้อ เว้าแล้วก็ได้เด้อ
เออ หนัง ไปหาหนัง
เออ ไปหาหนังใหม่เด้อ เว้าแล้วก็ได้
หนังไสน้อเนาะ ภาพยนตร์พุ้นบ่
<laughs> พุ้นแหละ บ่อนเขา
ภาพยนตร์โคบ่
ฮะ บ่อนเขาขายพุ้นแหละ
เด็ดๆ นี่บ่แม่ เด็ดนี่บ่
เด้อ เอาโลด มันอ่อนเบิดอยู่นี่ เอาเบิดนี่ล่ะ
เอาหนังไก่บ่ หรือหนังอิหยัง
ว้าย
หนังไก่ หนังวัว
หนังควายเลย
จักเลยเนาะ เว้ากวนหลายเนาะ
อ่อม
เว้ากวนหลายเนาะ ก็เลยสิไปหาหนังไก่มาให้อ่อมใส่
มันก็เปื่อย
มันอ่อนบ่ได้แม่นี่เนาะ
อ่อนเบิด เอาเบิด
โอ้ ยายพอดีเลยพี่น้อง
เอาเบิด
แล้วเขารูดมาจังซี่ กรรมวิธีเฮ็ดจังได๋แน่ เขาเฮ็ดจังได๋ก็
วิธีเฮ็ดบ่ เฮาค้างหม้อไว้ฮ้อนๆ เฮาต้มสองน้ำ เฮาบ่ต้องหลายน้ำมัน
เอาไปต้มน้ำ ต้มก่อน
แม่น ค้างหม้อไว้แล้วอยู่นี่
โอ้ ค้างหม้อไว้แล้ว
เออ มันก็ฟด หม้อฟด ฟด เฮาก็เอาลงเลย ฟด จักส่ำมันออกน้ำยันออกแล้ว น้ำขมมันออก
เออ
เฮาก็เย็นถิ่ม แล้วก็ต้มใหม่บัดนี้
ต้มสองรอบ
แม่น
แล้วค่อยมาเฮ็ดปรุง ปรุงอีกทีหนึ่ง
เออ แล้วก็มาปรุง บัดสิอ่อม เฮาก็ใส่หนัง ใส่พริก ใส่อัน
โอ้ งามเลยพี่น้อง เบิ่ง
ผักอีตู่ ใส่ผักขาเด้อห่วย
เออ
เขา
เอา เดี๋ยวสิเปลี่ยน
ต้นหอม
ไปหาหนังมาให้อันนั้นก็เด้อ
เออ เออ ไปหาหนังมาให้แน่ เว้าแล้วก็ได้
หาหนังเป็ดหนังไก่มาก่อน
<laughs> หาหนังเป็ดหนังไก่ ผู้ใดสิอ่อมใส่หนังเป็ดหนังไก่ เขาก็อ่อมใส่หนังควาย มันจั่งแซ่บ เฮ็ดแล้วนี่ก็ไปต้มแล้วบัดนี้ ต้มหม้อกำลังฟดพอดี พอดีโลดนะ อ่อนได้บาดนี้ สิเอาลงได้บาด มันจั่งบ่ขม ต้มน้ำเดือดๆ
โอ้ อันต้มจักเทื่อแม่
ต้มเทื่อที่สอง สองเทื่อ
เทื่อแรก ต้มเทื่อแรก เทื่อสอง
ต้มเทื่อแรก
ต้มสองเทื่อพี่น้อง
ต้มสองเทื่อ จะบ่ได้ต้มเฮิง มันก็บ่ขม คันต้มน้ำเดือด
พอแล้วมันเนาะ อ้าว หนังนี่ หนังควายที่เจ้าว่านี่
ได้มาแล้วบ่เว้ย คือว่า
งามทันใจเด้ เอา
คือทันใจแท้วะ
เอาออก หั่น หั่น หั่น
โอ้ ต้มมาอย่างดีตัวนี้
ต้มไม่เปื่อยได้นี่ น้ำยังไง
น้ำยานาง
อ๋อ น้ำยานาง โอ้ย ครับ นี่บ่ใบขี้เหล็ก
<laughs>
ใบขี้เหล็กสิพอกินบ่แนวนี่ คือหน่อยใช่ไหม
พอแล้วเว้ย เพื่อเครื่อง
สิได้อยู่ถ้วยหนึ่ง
เอาใบหลายมันสิหนังบ่หลายเด้
ใส่หนังหลายๆ โลด
ดีแล้วมันหนังหลายๆ แนวนี่
ใส่หนังหลาย ซอยตอนใหญ่
เพื่อว่ามันเสียนั่น
แล้วมาเบิ่งไกลๆ ด้วยพี่น้องได้แล้วเราซอย
อ๋อ ตัวนี้ซอยมาเรียบร้อยตัวนี้
มันเปื่อย ลองเบิ่งว่ามันเปื่อยบ่นะ เปื่อยอยู่
โอ้ เอาตอนนี้ โอ้ย เปื่อยปานบ่หาเฮ็ดตอนน้อยดอก
เออ เดี๋ยวไปดัง ไปใส่ถ่านไฟกันเด้อ
เตรียมได้บาดนี้ อ้าว ตำข้าวเบือยานางก่อน
แม่ พี่น้อง ใส่ข้าวเบือเด้อพี่น้องเด้อ
ตำข้าวเบือยานางซะก่อน
ใส่ข้าวเบือก่อน อ่อมผักขี้เหล็ก มีพี่น้องถามว่าเฮ็ดให้เบิ่งแหน่ว่าซั่น อ้าว สูตรเฮ็ดให้เบิ่งนี่ แต่บ่หลายพี่น้อง ผักขี้เหล็ก อันนี้บ่แม่นว่าบ่หลายเด้ เฮาปั้นมันก็เลยแนมน้อยนะครับ จริงก็หลายอยู่ แต่ว่าเฮามาเน้นพี่น้อง เน้นหนังนะครับเด้อ เน้นหนังหลายๆ เลย หนังควายครับ เดี๋ยวเราตำข้าวเบือก่อน
เอาใส่ละบักพริก พริกก่อน
อ๋อ ใส่พริก ใส่
กระเทียม
กระเทียมลงไป ตะไคร้พร้อมบ่ บ่ตำใส่กันบ่เก่าตะไคร้
บ่ ตะไคร้บ่ได้ใส่เด้ ถ้าใส่พร้อมเครื่องซุมอื่น
นี่พี่น้อง เฮ็ดง่ายๆ เด้อ สูตรบ้านเฮานี่ล่ะ สูตรโบราณเพิ่น
<laughs> เอาผักขี้เหล็กมาตำใส่ก่อน สิบ่เฮ็ดเป็นตอนสูตรนี่ สิเฮ็ดเป็นมุน
เอามุนเลยบ่
เออ อ๋อ มุนก็บ่มุนแฮงแล้ว มุนส่ำหนึ่งหั่นล่ะวะ
อ๋อ
มุนส่ำใดส่ำหนึ่ง จะบ่มุนโพด
ตำพริกเหล็กใส่น้ำพี่น้อง เพิ่นว่า ให้มันมุนหน่อยหนึ่งว่าซั่น ไฟบ่นะคือลุกกันทึนๆ อยู่นั่น ไฟลุกทึนๆ อยู่
เอาหม้อมาบัดนี้
อ้าว ใส่น้ำยานางได้บัดนี้ ลงไป ยานาง ยานางธรรมชาติเด้พี่น้อง
เออ เฮ็ดเอาเองเด้นี่
เฮ็ดเอาเองเลย บ่ต้องอันนั้น บางคนในตลาดไปซื้อเอาเป็นขวดนะครับ
เขาปั้น เขาเฮ็ดให้ เฮาซื้อมา มันบ่คือเฮาเฮ็ดเอง
เขาใส่น้ำหลายเนาะ
เออ นี่
ของเฮาเฮ็ดเองมันเข้มข้น นี่ใส่ลงไปพี่น้อง โอ้ สิพอถ้วยบ่เนาะ
ลงกันสิ คันบ่ได้ใส่ละสามถ้วยมันนี่
พอสามถ้วยมา แกงอ่อม อันผักขี้เหล็กเนาะ ใส่ภาพยนตร์โค
เออ คนเข้ากัน คนให้มันแตก เขาใส่ข้าวเบือนะ มันสิบ่จั่งโตเป็นก้อน
อ๋อ
เอาน้ำปลาร้าใส่อีกก่อน แนวใส่พร้อมได้นี่
ใส่น้ำปลาร้าไปพี่น้อง น้ำปลาแดกบ้านเฮาล่ะ
ตะไคร้พร้อมแล้วห่วย นี่แหละแนวก่อน
เฮ็ดคือกันก็คอมเมนต์กันมาพี่น้อง หรือว่าเฮ็ดบ่คือกันก็คอมเมนต์กันมาเด้อ สูตรไผสูตรมันเนาะ อย่าว่ากันเด้อ อันนี้สูตรยายหลอนเพิ่น
น้ำบ่พอ
น้ำใส่อีก เติมน้ำใส่อีก
นี่บัดนี้
โอ้ ใส่หนังเข้าไปหลายเลย
เออ อย่าย่านบ่อิ่มซะเว้ย เอา หนึ่ง สอง สาม มา
ไฟแบบลุกตึงๆ เลยพี่น้อง
มันคนเนี่ยมันสิติดหม้อพี่น้อง ติดเร็วขนาดหม้อ
คนไปเรื่อยครับ ข้าวเบือบ่
เออ
ข้าวเบือสิติดหม้อใหญ่ว่าพี่น้อง
ข้าวเบือสิติดหม้อเด้ ติดหม้อเด้ ฟดแล้วบาดนี้ เอาหนังลงใส่แล้วบาดนี้
หนังใส่เลย
ป๊าด หนังมาหลายแท้
เน้นหนังเลยพี่น้องเด้อ
โอ้ ได้หลายแล้วบาดนี้
หลายแล้ว สูตรอ่อม สูตรยายพี่น้อง สูตรบ้าน
แบบเฮ็ดมนได้นี่ บ่ได้เฮ็ดเป็นตอนผัก
สูตรเฮ็ดมนว่า เน้นสด บ่เน้นคุยว่าซั่นพี่น้อง
คนโบมันก็ติดหม้อแล้ว เครื่องปรุงใส่ก่อน
ใส่เครื่องปรุงเด้อพี่น้องเด้อ ใส่รสดีลงไปเด้อ
ชูรสลงไปอีก
ตามด้วยผงนัวครับ กดเลย ทุกอย่างมันสุกมาก่อนแหละพี่น้อง มันก็เลยเร็ว
บ่ได้ยากเลยถ้าสุก นั่น ข้าวเบือสุกแล้วนั่น
มันแต่ข้าวเบือสุกก็ได้เลย
ว่านัว
นัวบ่
รสดีกับน้ำปลาก่อน
ความนัวมันอยู่นำรสดีตัวนี้
ปลา
ตามด้วยน้ำปลาเลยพี่น้องนะ
เอาโดดใส่ได้บาดนี่ โดดใส่กับ
ใส่ได้บาดนี่
อันนี้ โดดใส่กับหอม ผักขา
ใส่ผักขามันพี่น้อง บางหม่องเพิ่นก็บ่ใส่เด้
โอ้ย บ่ใส่มันก็บ่แซ่บแล้ว
ผักขา
สิจางกันเด้ ใส่ผักขากับ
ผักนางตู ผักชีนะครับ สูตรเพิ่น เรียบร้อยแล้วแคบ โอ้ย ยังอยู่ตัวนี้ ยังผักอีตู่เนาะ ผักนางตูเนาะ
นางตูบาดนี้ครับ ผักชี ใส่อีกแล้ว สิใส่พร้อมกันนี่เด้นี่
พี่น้อง ง่ายๆ เลยครับ เฮ็ดง่ายๆ เลย
บ่ได้ยากเด้ ง่ายๆ อยู่ บ้านๆ เฮานี่ล่ะพี่น้อง นี่
เฮ็ดง่ายๆ กินได้เร็ว
แม่น
นี่ใส่ผักชีลงไป แล้วก็ผัก
นางตู
นางตูลงไป มันสิหอมใส่กันเลย โอ้ ว่าสิบ่ได้เป็นถ้วย มันได้หลายถ้วยจังเลยเนาะ
เอ้ย โอ้ ก็ยังว่าเผื่อเครื่อง
เบิ่งว่าสิบ่ได้สองสามถ้วย ว่าสิได้ถ้วยกินถ้วยเดียว บ่แม่นตัวพี่น้อง เอาแล้วตัวนี้
แล้วแล้วเด้
แล้วพี่น้อง โอ้
เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวจะเพิ่งคน ให้ซิมอีกก่อน
ซิมบ่ เอายายซิม
ตาสุดท้าย
ซิมตาสุดท้ายพี่น้อง
โอเค โอเค
เอาดู โอ้ย พี่น้อง
ตอนหนังไว้ ใส่ได้นะ โอ้ย พี่ พี่ พี่
โอ้ พี่ พูดนะ หนังล้วนเลย
นี่เรียบร้อยมัน
พี่น้อง ฮ้อนๆ เลยเดี๋ยวนี้ อู้ย พี่น้อง โอ้ บ่เป็นถ้วยหนึ่งตัวนี้ บักหลายหนึ่ง โอ้โห หล่นเลยนี่แม่เนาะ โอ้ หล่นเลยพี่น้อง หนังล้วนๆ เลย เบิ่งพี่น้อง อู้ มา มา ฮ้อนๆ เลยพี่น้อง สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง สู่ผู้สู่คนนะครับ เรียบร้อยพี่น้องครับ ยายหลอน
สวัสดีค่ะพี่น้อง
นี่ มา มา พี่น้อง พูดอ่ะ อู้ แต่หนังล้วนๆ เลย <laughs> เน้นหนังแม่ กินเลยแม่ ซดเลย ซดเลย
มา มา มาแซ่บๆ นำกันเด้อ ฮ้อนๆ
แจ่วไปแห้ง
เป็นอายทวนๆ เลย ออกมาใหม่ๆ โอ้ กัดบ่ทันได้ดอก คือฮ้อนเนี่ย
พี่น้อง เบิ่งพี่น้อง
สมอยากอยู่ตัวนี้ฮะมึง
เบิ่ง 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 โอ้ย เบิ่งใกล้พี่น้อง เบิ่งใกล้นี่ โอ้ย พี่
หนังมันเปื่อยดีคัก
แซ่บของแท้เลย
อย่ามองข้ามเด้อพี่น้องเอ้ย กินลาบก้อยอย่าลืมแจ่วแววผักเด้อ กินพาเงินพาคำอย่าเล่าเรื่องกระเบียนหาง
สุดเอาแม่ เน้นหนังหลายพี่น้อง มันต้องคัก
เอามือยุบเอาผักก่อน
จักมือจักสอดแล้ว เอาใส่เลย ฝนตกวะ ฝนตก พี่น้อง ฝนมาอย่างไรน้ำอยู่ปะเนี่ย <laughs> กำลังกินแซ่บ ฝากได้ไหมเฮา ฝนมาพี่น้อง ตั้งให้ดี สดสดสดแม่ สดสด
พวกแซ่บฝนจะตกบัดนี้
เจ้าเลย เจ้าเลย เจ้า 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 เจ้า
บอกพี่น้องเพิ่นจ้ะ ไปจ้ะ
เดี๋ยวสด
เอา ก่อน ฝนตกก่อน
ไปก่อนนะเจ้าเด้อ แซ่บแม่งพี่น้อง ว่าฝนตกพี่น้อง คำสองคำกำลังแซ่บ ตั้ง
ขอบคุณพี่น้องผู้ดูแล ไปก่อนเด้อพี่น้อง
<laughs> ยายหลอนไปก่อนเลยพี่น้อง
ฝนตก ว้า
ฝนตกพี่น้องเด้อ กำลังแซ่บ
แซ่บขนาด
ครับน้อง ครับน้อง เดี๋ยวก่อนล่ะ ไปพี่น้อง ยายหลอนไปก่อนแล้ว